เตียงเก่า
หมอหมอมสอนอุปกรณ์เลยหนึ่ง หมอผู้หักเลยหนึ่ง ปัจจุบันนี้ตามหมอ หมอพวกมอง รถรถพัน ของทางยังก็หนาบอกทำเยอะ สามหมอเหรอ พวกอะไรเก่า มึงโลกนะ พวกอ่อนหลวนะสูงสูง
เป็นยังไง
ใครสั้นๆเนี่ย สูงใครสั้น
เป็นไง
แต่นอนเดียว
ๆว่ามันก็ได้แล้วเนาะสั้นเนาะแต่ตกนั่งหล่อยซ้ำมากาศนะ ฉันก็คนไหนอยาก อยากตก แบบยังดูค่ะไม่ติดตาม มองซ้ายเลยโค้ชเป็นวัน วันอื่นเนาะ มือหมักเนาะ
สวัสดีสี่คน ดดโด
กลับไปหาหมอไงว่าเจ็บเป็นเสียน
เสียงหาคือซื้อโทรทัศน์สมัยตะกี้ สมุนไพรได้ได้ทัน โทรทัศน์แบบมีมีหนวดกูสูตรหาอยู่อากาศ สูตรกันไปกันมาเออแบบกลางนะ
อันนี้เนาะ ของพ่อเพื่อนแบบรักนิ้วจง
อ่านั่นแหละแต่ก็
หาเกิด
แต่ก็ต้องใส่ซ้ายเลย
ประทัด
พูดไปพูดมาแบบ
ประทัด
เอากระดาษคอย
เคยจบนี้
ซ่องยานะ
มึงเตียงฮะ
ให้
มึงเตียงฮะตัว
ซ่องยานะที่ว่ามันเป็นเหลืองๆสูตรไปสูตรมาหาคือ ไปครับ
แบบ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 พนักงานที่อยู่แหละ เอาคุณตาหนูไปวิ่งได้เพื่อ ที่ประกาศปากของของเขาไปไปไป
แม่น
ไอ้ไปมาเสาไป ไปไหนเราขาด
หาสัญญา
อือ พอว่าน้าผมเป็นน้าตัวนี้นะไปไปแดงเนาะ ไปดูคนได้คนเนี่ยเขา
ที่ไหน
ว่าความเปลี่ยนอะไรด้วย เงินเดียวเขาโวยวายแล้วยังเงินก็เนี่ย เอาหาไปก่อนหัวเนาะ
บอกเขาคือบ่บ่ได้อินเทอร์เน็ต บ่ได้บ่ได้เนาะ อินเทอร์เน็ตก็ซื้อคือกัน คือมาสิหายได้บ่
เขาจะกันเดี๋ยวเรามาน้ำมวนกันรู้
มันจะรุดแบบนี้เนี่ยมัน
รู้กัน แค่หน่อยจะมาปาน มากะมาเจอเนี่ยสามคน สามคนกับ หนึ่ง คนไหนก็เห่าเนี่ยคนหาลอย ถ้าเราลงไหนเนี่ย อันสองสามตัวมา
สามคนพันวะ สามคนพันยังไงวะ
เออ ได้ได้หน่อยจะมากลางกลางค่ะ ได้หน่อยหน่อยจะ จะรีบเมืองน้ำไหลท่านลงไหลมันได้หน่อยแรก
ข้างมาน้ำแม่บ่เป็นหยังวะ
นั่น แม่เขาไม่ค่อยมากนะมันจะมากอะทั้งหมดไปแม่มันมากนะ เขาอยู่บางแล้วคนเขาละเขาอยู่ลุงเขา
นั่งเนาะ
เขาก็เห็นต่อค่ะ เตรียมหาต่อวะยังมึงจะยังไง อะไรนี้ ไม่ใครเห็นจังกูแล้วเห็นจังว่า ดีใจนะที่คนนำใช้โคตรที่เป็นทราบไงว่าแบบแบบ คุณคุณมองมองแล้วมาป้ามาใจ
ผู้ใดก็เกิด บ่ทันเนาะ สิบสามปีได้บ่
ผู้ไร ต่อไปต้องสมการอยู่บ่แล้วคนที่คนเขาจะต้องบวชเขาว่า เมื่อมันช่วงที่เมื่อคือเขาแล้วศึกษาแต่ที่เราไปนั่ง พอเรียนไปนอกเราก็เจียมมากพอเรียนมาเนาะ จงเราก็แก่ พอเรียนเพียเขาเนาะ
สบายดี สิบเอ็ดคน
ที่ได้กำไรของเรา
ได้นะ
อะไรวะ
คนเป็นไร
เขาหนึ่งหาโลกเขาจะพูดอย่างพา พยานนะ
เมื่อนึงเขาจะเป็นได้แสน
เช่นไอ้พวกเอาผมเอาผมคนยากไปจ่อนั่นแล้วไปแล้วคนกูตาฟังอย่างเนี่ยเราตาไปนี่
ไม่หยุด
เนาะ เขาเขาบอกจะเป็นคนนอนที่เขาบอกจะให้เด็กของเขาก็อยากพูดเป็นมากกว่าคนนั้นเขาใจเงิน ผมอยากจะบอกผมเหมือนมากอะไรดีหรอก โดนเงินมาเขาบอกว่าแม่บอกว่าอย่างนี้ นั่งนั่งเบื่อมาแล้ว ผมจะพูดว่าผมเป็นแกง
บ่ได้ต้อง